สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆในการใช้ iPad สำหรับคนที่ใช้ iPad เราสามารถ เพิ่ม ตัวขยาย ตัวอักษร ในแผงควบคุม ในแต่ละแอป ว่าเราสามารถเพิ่มขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆทั้งสิ้น โดยที่ สามารถกดที่ แถบ ศูนย์ควบคุมตัวนี้ในการเลื่อนเพิ่มขนาดตัวอักษรได้ เดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่าแล้วก็ เอา แถบ เอาเมนูเอา แถบการใช้งานมาไว้ใน ศูนย์ควบคุม โดยที่ไปที่การตั้งค่า ไปที่คำว่าศูนย์ควบคุม จากนั้นไปที่ ขนาดข้อความ แล้ว กด บวก จากนั้น ไปที่ ศูนย์ควบคุม ให้เราเลื่อนลูดลงมา จะเจอ A A เล็ก แล้วก็ A ใหญ่ ในศูนย์ควบคุม ให้เรากดเข้าไป หากเราต้องการเพิ่มขนาดตัวอักษร ให้เราลูดขึ้น เนี่ย ขนาดตัวอักษรใน หน้าจอของเรามันก็จะใหญ่ขึ้น หากเราต้องการให้มันเล็กลง เราก็ลูดแถบเครื่องมือลงมาแล้วเราก็กดที่ A เหมือนเดิม แล้วก็ลด แถบเครื่องมือนี้สามารถ ตั้งให้เป็นเฉพาะ แอปหรือว่าทั้งหมดของแอปก็ได้ ตัวหนังสือก็จะกลับมาเท่าเดิม หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ